ต้นนี้เฮาก็กำลังใหญ่ตัวละเท่าวันต้นนี้ที่แรกวันสิบ่รอดแล้วเนาะ ไฟรุ่นมาโยกขึ้นตัวสมพ่อมันนั่นรอดให้กันบ่นั่นแม่นพอแห้งทำความสะอาดอัน หลังคานำแล้วที่นี่
มันอันดำหมดเนาะไปรุ่นเนาะ
สิ
หั่นออกเลยไฟนี่หั่นออกหมดเลย
ตั้ง ตกแต่งออกเพราะว่า
ออกหมดเลย
ยันมันมีหนูไหมก็ว่ามันได้ยินมีหนูอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยฝนว่าบ่ให้งาใหม่ถึงงาใหม่บ่ให้เดถึงเฮียนถึงซ่านจังซี่นะ พี่พี่ โอ้ยพี่พี่พี่หนูมันบ่ยอมกระโดดลงมาหาหมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงบ่ายๆครับพี่น้องบรรยากาศครึมๆ กาแฟนมข้น กาแฟกับบักนมเย็นโอ้ยว่าสิว่าบักนมข้นมันนะ กาแฟกับนมเย็นได้ยินเสียงวัยรุ่นเปิดกล่องนั้นกิ๊กหลดเพิ่นวานสิเป็นหยังบุนี่วานสิส่วนไปไล่หนูเลยติบุ พากันนอนหลับๆอยู่ตึงตังมาเลยแม่นี่แม่ โอ้ พอว่าท่านได้ไปไล่หนูดอกอีหล่ะ หลายผู้หลายคนก็ถามหากาแฟว่าเป็นไดน้อกาแฟว่าซั่นเอาไหมไม่พอเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งไหมล่ะ ลากโก้นโก้นโอ้ยอีหล่ะนี่มาขายยาวสูงดวงแท้มาเบิ่งนะเบิ่งนะ เอ้ยจะมาสวยงามมากขาวจูนพูนได้ลูกผู้ใดเบิ่งแม่ มึงน่ะมึงน่ะพอเบิ่งตูดมึงน่ะแม่มึงพี่น้องผมเบิ่ง เอาลูกมึงไหนลูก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  นี่พวกนี้โอ้ยขายาวสูงดวงคือกันมีแต่ผู้หล่อๆนี่ก็สาวสวยขายาวสูงดวงหุ่นดีสุดต้นนี่แม่ เอ้ยจังได๋คักแต่ว่าหึ พูน อีหล่าขายาวสูงดวงตัวหีพอเบิ่งแน่เพิ่นเบิ่งแน่อีหล่ะ มึงนะ มึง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 นะ มึงมึงน้ำเย็นไว้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยข้าอยากอายุผู้สาวงาม มันก็อยู่ประมาณส่ำเก่าแหละครับนี่ ตูดของกาแฟก็บ่ใหญ่ปานใดดอกก็ถือว่า ก็เข้าๆส่ำเก่าอยู่ประมาณส่ำเก่าอยู่ ก็เลยจักสิพาบ่พาพี่น้อง คิดนำ ลูกสาวหลา ลูกสาวหลาขายยาวๆสูงดวงอยู่นี่เนาะกาแฟ พูดไปหามีตู่ข้าวก่อนมีตู่ ปลูกผักมีซีใบอยู่ทั้งสวนครัวหมดแล้วครับ มานำพอ อีหล่าขายยาวๆอี หุ่นสมาร์ทตัวนี้อีหล่างามโอ้เนาะตัวนี้เนาะ ถ่ายนี่แล้วลูก ถือปลูกผักซอยแม่ติ ปลูกผักซอยแม่ติไปหาหนูต่อไป สุดรอเฮาบ่ทันได้ตื่นอยู่ไปหาเล่นสาวมาเลยดิบุ เจ้าเฮ็ดหยังล่ะมีตู่เสียหยายงวดติ
อ๋อเสียหญ้าออกกันว่าสิมาสามข้าวโพดนี่แหม จุมพ่นอัน คนนั้นฝากข้าวโพดมาให้อีกเลยปันกันแล้วบัดนี้แม่ตู้บ่เกิดเหมือนว่าสิมาสาม
สามตัว
จ้าหวัดดีจ้า ก็เลยเสียหญ้าแถวนี้ออกกันหกแน่ไปรุ่น
โอ้เสียผ้า มีตู้ซักเสียผ้าตากไว้
เดี๋ยวพาของอัน จุมพ่นนั่นล่ะ
ที่เพิ่นส่งมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณจุมพลที่ส่งเสื้อผ้ามาให้
แม่น ก็เลยซักตากแห้งเลย
เบิ่งมีคุณหลาย กำลังงามเด้อนี่เด้อ เป็นเด้เนาะอยู่ไปฮอดประเทศนอกแล้ว อยู่ดีมีแห้งเป็นได้การงานก็โทรมาเล่นนำในเด้อ
เฮ้ยหยาบ่
เสียหยังออก
ข่อยอั่นพ่ออยากมีอันคาถาหั่นเด้
ฟังเลย
อยากให้มันเป็นหน่วยก่อนหมู่
โอ้ยเป็นหน่วยคนหมู่
<laughs>
เว้ยต้นติ๊กลิกอยู่ฮือ
มัน แตกงาก่อนหมู่เด้ล่ะของข่อยแตกงาออกหลาย
โอ้แตกแนง ข่อยว่าที่ข่อยเรียกกัน ต้นนี้เนาะที่แรกข่อยเคยเห็นเพิ่นไทยมานี่ข่อยว่าการมันสิแหนงหลายๆแล้วก็ส่งงานหลายๆจังซี่เวลามันนั่นมันสิเป็นหน่วยง่ายไหมข่อยว่าไหมแม่น
หน่วยดกแม่นนะ
ผู้หลายข่อยเบิ่งบ่รู้เรียกว่าต้นใด บ่คิดว่าต้นของเจ้าของนี่ข่อยว่ามันต้นนี้
มันคือเป็นแต่หน่วย
มันเป็นแต่เป็นหน่วย อยู่จังซี่นะ
ที่แรกมีงาเท่านี้ล่ะพี่รุ่นมันแตกออกเห็นบ่
มันเห็นเจ้าของมามันก็ดีใจตัวเนาะ
แตกออก
<laughs> บ่เป็นข้างนอกบ่อยู่ว่าอีกแล้ว ทางพุ่นกำลังหันพ่อหนูว่ากาแฟทางพุ่น
เขามาหาแมวบ่ได้คนค่าตะไคร้ นี่แหละว่าสิสามน้ำมันนี่แหละพี่รุ่น
ข้าวโพดน้ำมันนี่ว่าติ
เสียหยาได้หอบนึงแล้ว
บรรยากาศบ้านเฮาก็อึมครึมอึมครึมอยู่ฝนก็บ่ตกจัก
วันนี้คือเอา เขามาได้อยู่
เข้ามาเสยติลูก
มนมองไหนมนมองไหน
เอ
นี่
้
ขนาดเนี้ยเอา
ยอีหล่าขายาวสวงลวงพอมาแต่สายนี่แม่
ไม้ติงไว้อยู่แหม
เอ้ยมานะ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 มึงพี่น้องมึงนี่โอ้ยอยากอายติโอ้ยอยากอาย
มัน ก็ซ้ำเก่ามันอยากอายเสา ก็อยู่ซ้ำเก่าล่ะ
เอา มีตู้ปลูกผักแซมผักเดี๋ยวไปเบิ่งข้าวโพดเพิ่นก่อน หาหยังกาแฟคือบ่ แต่มีหนูบ่ลูกมีตู้ปกอิหยังไว้เฟี้ยงอ้อยๆแงะอยู่นี่
นั่นก้าประกันเขียประกัน ผักกับพี่รุ่นพระท่านเกิดอยู่
เหมือนว่าเกิดไงไปเลยเด้ หอบขี้เงียมาโผมาสุม เศษขยะตีปีตีปี ต้นนี้เขาก็กำลังไงตัวละเท่าวันต้นนี้ที่แรกวันสิบ่รอดแล้วเนาะ ไปรุ่นมาโยขึ้นตัวสมพ่อมันนั่นรอดให้กันบ่นั่นแม่นพอแห้ง
เอาห่างนะคุณ
แม่นขุดแล้วก็โยโยขึ้นมาแล้วดินถมไม่ ก็บ่นั่นทั้งสองต้นล่ะนี่สองต้นพูนต้นหนึงอยู่ข้างโอ่งพุ่น เพราะว่าเพิ่นว่าฝังเลิกโพดบอกว่าซั่นมันฮ้อนฝุ่นก็เลยถึงยับขึ้น จึงติดโอ้เดี๋ยวมันบ่รอด แต่ต้นพูนปลูกต้นผู้รุ่นซื้อมาใหม่ต้นฝุ่นสูงตรงยงตรงยงขึ้นเพราะว่า บ่ได้เฮ็ดนั่นหลายบ่ได้เอาลงเลิก คุณหลายว่าร่องมันปลูกอีกจักต้นมื้อนะพอรุ่นเฮาว่าซั่น
มาทำนี่บารมีต่อไป
ถ้าเทียมมีบารมีต่อกันถ้าเทียได้ไปพ้อกันมาพ้ออีหลี แล้วกกไม้ก็กำลังใหญ่เขาโคตรปลูกแตงมีตู้กำลัง ไปจอบไปแก้ขึ้นพี่น้อง
ไปหอบนึงดอกนาก็ได้
สิปลูกข้าวโพด
ตอนนี้ว่าสิเอาบักแตงอันไทยบักแตงกิ่งมาใส่เถา
มาแซ่บไว้ว่าติ
แม่นมันเป็นเขี้ย
พูนบอกนมเย็นหาหนูอยู่ทางพุ่นมีบ่ล่ะนมเย็น
หาเลาะ อันนี้ก็สิเสียออกแล้วนี่ล่ะแถวนี้
พ่อเฮ็ดไปเปลี่ยนหน่อยนี่ว่าติ
แม่นพ่อได้เอาต้นนั้นต้นนี้มาปลูกแซมลง
กาแฟอยากหาหนู มันบ่มีหนูดอกลูก เดี๋ยวพอพาไปเลยหนูไปบ่ ไปบ่ไปเลยหนูบ่ มามามาหลอดมาลูกหลอดออกมาหลอดออกมาหลอดออกมา นี่แม่หลอดซื้อนี่แม่นี่แม่นี่แม่ซื้อพี่แม่นี่แม่เอา เอ้ยขาเหย้าจวงลวงอีหล่าขาเหย้าจวงลวงพอตัวนี้ เอา ผู้บ่าวมาทางไหนนั่นน่ะ โอ้ย ผู้บ่าวใหญ่ตัวนี้แม่ หึนี่ผู้บ่าวใหญ่มาแล้วนี่ บักหลาไปไล่หนูบ่ หึ ไปไล่หนูบ่ปะโธ่จะได้มารอกันที จะได้มารอกันแต่บักหลานี่แม่ มักสาวหูมักเบาก็ว่า หึ มักสาวมักเบาบุคคลนี่ เห็นผู้บ่าวมาก็ยังไม่พ้นขอลองกองลองกองคือแท้กัน หึ พ่อย่านอยู่เด้อนี่ย่านอยู่เด้อนี่บักนี่ ย่านมักเบาอยู่เด้อนี่ หึ แม่นบ่ มักเบามักสาว เฮ้ยจะได้โอ้เฮ้ยยังไง <laughs> เออมักสาวกับมักสาวกาแฟมักหยังกัน มักเบาบ่นี่ อีหล่าขายยาวๆนี่มักเบามักสาว หึเอ้ยบอกน้ำเย็นเด้ ปะโอ้พี่บอกน้ำเย็นเอ้าเฮ้ยจังได น้ำเย็นนี่เด้ น้ำเย็นมักเบามักสาว บ่มักผู้ใดคนดอกนี่เพิ่นนี่เนาะบ่มักผู้เบาผู้สาวเลย พูนไปแล้วผู้เบา ปะพอสิพาไปไล่หนูปะ ไปรุ่นนี่พาสามทหารเสียไปไล่หนู ไปปะไปไล่หนูปะลูก เนาะไล่หนูเนาะ หนูอยู่เทิงกกตะกบนั่นล่ะเพราะว่ามันบ่แม่นอยู่เทิงกกตะกบสิไปสินงานตะกบออกได้ยินเสียงหนูเรียนอยู่เรื่อยอยู่ มันหลีอยู่สังสี สี่สามทหารเสียนี่ถ่ายอยู่ลางก็มีตู้มีตัว ปะเฮาไปไล่หนูต่อปะไปแต่งงานใหม่ข้าวต่อให้เทียมมีหนู พ่อย กาแฟมันได้ ไล่หนู ไปวานขึ้นว่ายี่หรอก มึงน่ะป้าโถโถมาสวยแต่ลูก ป้าขาเหย้าสวงลวงน้อยหลานี่เนาะ โถโถ สวยพร้อม สวยพร้อมเลยนี่ เดี๋ยวพอยืนสองตัวนั้นมาแม่โคนป้าป้าป้าไปเลยหนูพ่อป้าพี่ไปมาเด้อพอไปที่จากเด้นี่ มาลูก มาเตรียมการไว้พอจะขึ้นทั้งหลังคานี่ นี่บันไดเตรียมเท้าไว้แล้วนี่ โคนรัดเด้อโคน หาเทียนมีหนูโดดลงมาภาคอะไรเด้อ
มาเถาไปขึ้น ต้นนี้เจ้าตายแล้วติ นี่ไหม
บ่ดิ
มันคือดำแท้
จักว่า พาผีพาน้องเบิ่งกันนี่ ทำความสะอาดอัน หลังคานำแล้วที่นี่
มันอันดำเหมือนน้อยไปรุ่นเนาะ
สิ
หั่นออกเลยไฟนี่หั่นออกหมดเลย
ตกแต่งออกเพราะว่า
ออกหมดเลย
ยันมันมีหนูไหมก็ว่ามันได้ยินมีหนูอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยข่อยนอนอยู่นี่ข่อยว่ามัน
เอามีดมาในวิตัว
เรียนเหี่ยมๆโอ้ยมีดมาว่างไว้เทิงนี่ฟาด
เดี๋ยวสิตัดแต่ง ถ้าเจนมีหนูเอายังควร
มีแท้ละข่อยนอนอยู่มันแล่นเหิมๆอยู่
ว่ามันขับไข่กับข้าวว่ามีหนูอยู่มันมาทางอื่นเลยดิ
เตรียมตัวเด้อบักลาเตรียมตัว
เตรียมทา เด็กหน่อย มันอยู่ผม
เตรียมตัวเตรียมตัวอีหลาโอ้ยนี่ล่ะกาแฟนี่ล่ะมันอยู่เทิงหลังคาเทิงต้นไม้นี่ล่ะ
โอ้ย ผมโอ้ เตรียม ตัวได้ล่ะ
อีหลาแนมดีๆเด้อ
เอามีตัวเอา
แนมดีๆแนมดีๆ
เพื่อนเลื่อนหนวดฤาษีอ๋อตำกัน
โอ้ตำข่อย นี่
อันนี้ไว้เนี่ยเอาไปห่อยไว้
หนวดฤาษีเอาไปห้อยไว้หม่องอื่นกันเนาะ พี่น้อง
เตรียมตัวเด้อ
พอรุ่นเราไปขอมาหนวดฤาษี มันเป็นนั่น มันเป็นผักหรือเป็นหยังก็พอรุ่น
เป็นไม้สวยงามไม้ประดับนี่แหละนี่ ไอ้ผักเนี่ยกินได้ด้วย
ปาด เปรี้ยวเหลี่ยมแหลมแหม
ก็ดังปวดลงมานี่
โอ้ยอย่าสวาน สันไทยสอดเด้อ
สอดถึงหัวแท้แล้วที่
แม่นมันหัวแล้วว่ามีวิธีแก้เด้
โอ้ยหาแนวปะมันเลย
เจ้าอัน
มันแห้งโพด
ตั ดระวังระวัง
เดี๋ยวจะหนูสิบอกดอก
แต่ว่าอันเป็นจั่งใดล่ะขาอัน นี่เจ้ามันมันบ่ล่ะ มันเกิงบ่ล่ะเดี๋ยวเด้อ มีตู้จับขาอันบันไดให้เล่ากันเด้อ กาแฟลัดลัดลัดได้ลาลัด
เอาถอดไปก่อน
เด้อของเจ้าเด้อ ผู้ลังคนเพิ่นถือกำลาวางสิตัวพญรุ่น
สำราญเลยดิ
ว่าบ่ให้งามไม้ถึง
ฮะ
งามไม้บ่ให้เดถึงเฮียนถึงซ่านจังซี่แหม
โอ้อันนี้มันเป็นเฮียงอันนี้เป็นหน้า
แม่นเป็นเถียงนาแต่ว่าก็
เออ
ตัดออกก็หนูมันก็สิแล่นไปนะ
เอาสอง ถือไปเลย
โอ้ วัยรุ่นอยู่เทิงหลังคา มีไหมคันก่ออยู่วัยรุ่น
เห็นหรอ
เดี๋ยวข่อยสิเอาก่อให้ดอก
มาขอทางมีลงทางคน
เออเดี๋ยว เจียงจ้างปังเลยวัยรุ่นบัดนี้ ตัดออกให้มันหมดนั่นล่ะหนูลงมานำมันนั่นล่ะ เดี๋ยวจังพาอันกวดลงแล้วจังกาแฟไหลเด้อ
นี่ขวดอยู่
โอ้ยหกไหลเนาะเจ้าว่าบ่โดนเป็นปีพุ่นเด้เนี่ยบ่ทันได้บ่ได้ทำความสะอาดเนาะ
แม่นเพราะว่ามันก็ อาศัยห่มละ
แม่นคันสิตัดออกก็ ย่านมันบ่อันเย็น
อาศัยห่ม
ย่านบ่ห่มเพิ่นบ่ตัดออกเพิ่นหกหนู ซิ่งหนูหยังขึ้นยามแลงแล่นแตกโอดๆอยู่นอนก็ได้ยินตั้งแต่เสียงหนูแล่นเหิมๆอยู่
ส่วนทางปุ่นก็จังสิเอาออกอีกทีหนึง ตัดออกมาแล้วเบิ่งดูหกอือคืออยู่พี่น้อง นี่เราหนูสิอยู่น้ำเหลือๆเบิ่งสิล่ะ
คนไอ้คน
ไปรุ่นสิกวาดออกก่อน กวาดออกแล้วจังสิผ้า กันเลยหนูลองเบิ่งว่าจินี่ละมีตัวมันแล่นเบิ่มๆอยู่มันว่า ไปรุ่นกันนอนลงวานผู้บ่โพดซ้ำตายแล้วคือวานล่ะรับดีปะยัง
เทิงเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น
แต่ว่าแม่ตู่เป็นคนบ่หลับง่าย
หกต้อง เดี๋ยวกว่าจะเข้ากัน
เอา ไปรุ่นขวด แม่ตู่คืออยากเฮ็ดแต่โดนแล้ว ขึ้นบ่ได้ บ่กล้าขึ้น วัยรุ่นเราบ่ว่างจักเที่ยคิดอยู่ในใจอยู่ว่านั่น ก็เลยบ่กล้าวัยรุ่นก็เลยขึ้นให้
เด้อกินเงี้ยเด้อ
บ่เป็นหยังข้อยอยู่ทางพี่อยู่ วัยรุ่นขวด ขวดเป็นแปลนได้เด้อเฒ่าแต่ว่าฝนตกมามันก็สิอั่นแปลนอยู่แม่นบ่ มันก็สิล้างออกอยู่แม่นบ่ฝนแห้งๆฮะ
ค่อยออกไปน้ำ ค่อยออกไปน้ำนี่เนาะ
แม่นฮะกวด
เพราะว่าฝนตกสาลงไปก็ดีนั่นตัว
ฝนแห้งอีหลีพุ่นเด้จังออกกันฝนส่ำใดส่ำหนึ่งบ่
สิได้เปลี่ยน
ร้อนย้อนเด้
สิได้เปลี่ยนไปเลย
กวดร้อนๆไว้ เอาใบไม้ลงมาถ้าเราบ่กวดหาลางเที่ยหลายปีไปหลายปีไปนั่นมันก็สอดเด้สันไส
มันนั่น มันบ่คือใบบักขามดอกใบบักขามมันยังสอด
เตี้ย
แม่นอันนี้มันบ่กัดดอก ใบธรรมดา
จักแล้วเอาค่อยๆ
เดี๋ยวกวดได้เข้ากันยังไรหนูลองเบิ่งว่าสิมีหนูบ่
แนมดีๆกาแฟแนมดีๆแนมได้ละ
เห็นไหมข่อยว่านี่
ตาดีๆเดี๋ยวข่อยจะไปเบิ่งอยู่ พี่
เอ๊ะ
โอ้ยพี่ เร็วๆเฒ่าพี่มาเถอะพี่แล้ว
เอาเลือกพี่ยังไงข่อยอยู่ตั้งเสีย
เอาเฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
มันอยู่ไหน
มันแล่นมาพี่
มันอยู่ล่างอยู่เทิง
อยู่เทิง
เอา
คนน้ำเย็น มันมาซื้อพี่ เคาะพี่กันนะเคาะนี่กันนะ มันบ่ยอมโดดแหมมันแล่นน้ำใหม่ไปเลย
มันซื้อนี่มึง
มีทางนี้ข่อยก็เดี๋ยวเบิ่งอยู่ตัว
แต่มันเรียนมันซื้อใด
แล่นมานี่กระโดดลงนี่
กระโดดลงพี่
น่ะเออนั่นล่ะ
โอ้ กระโดดไปไหนนี่ แม่นอยู่ทางในพุ่นบ่
เดี๋ยว เพิ่มข่อยเบิ่งข้างในก่อน แย่ลงมาเฒ่าแย่ลงมา เอาไม้แย่ลงมามันอยู่บ่ได้ดอกคันแม่นมันนั่นอยู่ในหั่น แย่ลงมา เออนั่นละ แนมกาแฟแนมดีๆเด้อ แนมดีๆละ มันบ่ยอมกระโดดเนาะพ่อใหญ่รุ่น หนูมันบ่ยอมกระโดดลงมาหาหมาเลย
แย่แล้ว
มันย่านมันแล่นเลยแหม
มันแล่นไปเลย
แม่นแล่นไต่น้ำไม้ลิดๆๆไปเลย โอ้ย ขี้เกียจเหมือนหนูเดี๋ยวนี้ แนมได้กาแฟพอเห็นขี้เกียจว่ามันหนู แนมดีๆล่ะ
นี่ละที่นี่มันคือตั้งอยู่นี่
แนมกาแฟแจ้งหางเสย
ลาเด้อกาแฟ
เป็นไดแปลนไปบัดนี้
เปลี่ยนดิ
หนูแล่นไปอยู่โอ้ยพุ่นแม่มันดิดไปอยู่พุ่นจักสิอยู่หม้องใดบัดนี้ แนมบ่ทันเนาะมันแล่นเร็วมันหนูตัวน้อยๆหนึ่ง
เสียดายขนาดนี้ มันตัวไม่ใหญ่มาเลยจิ
บ่ ตัวน้อยๆหนึ่งเด้
คือว่ามันหลอดไปแต่ว่าก็สิน้ำหาคือเก่าล่ะ
โอ้ยกันกาแฟน้ำท่าน อันมันลงมาลางโอ้จับดีๆมันบ่มั่นปานใดได้งานตะกบอ่ะ
ค่อย
ทำแน่นๆนะคอย ลง งานตะกบกับบ่มั่นซ้ำกันกับงานย่อมมันเถอะแต่ว่างานย่อมนี่พลอยก็งานตะกบเนี่ยอยู่เด้ เอา
มันไปซื้ออะไรก่อน
บ่ได้ พุ่นน่ะมันไปเทิบน้อยพุ่นน่ะเอาไปแย่เบิ่งบ่
กาแฟก็บ่ลาดได้ลูก
ลัดอยู่เงยทั้งแม่ทั้งลูกหลังบ่ทัน
โอ้ยว่าเดี๋ยวไรทำดีลูกเดี๋ยว
แล้วมันคุ้มสายไฟแถวนั้นล่ะพะยรุ่น แม่นเอาออกจากสายไฟเนี่ย มันคุ้มสายไฟไปหั่น แล้วก็ออกเลยหม่องใดมันปกคุ้มสายไฟอันตรายห้ามจืนมันอื่นมาไฟหัวไฟหยังมามันติด อันตรายเฮา
หนู
ทางไหน
ซื้อนี่
ไปนี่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  เห็นกระดาษเขา
โอ้ไปแล้ว
ใส่
พี
แล้วทางไหน่ เล่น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 
โอ้
เอาเห็นวะ ไปใส่แล้ว
คุณทำคุณ
นี่มาเขาลืบเขาแล้วเท้า
ใส่
นี่เขาลืบนี่ได้นี่ นี่แหละนั่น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 
พู ด
เร็วเร็วลาเร็ว เล่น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 
เดี๋ยวล่ะ
ขึ้นกลางเทิงเจ้าต้องขึ้นไปยืนกลางเทิงแหม
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยพี่กับน้องนั่งเงยหน้าแพ้แว่ขึ้นเทิงสังกะสี โอ้
บ่เห็นเลยล่ะน้ำสนบ่เห็นเลย
ยผู้หนึ่งก็หาว บ่เห็นเลย
บ่คนไม่ใช่คนเด้อ
คนเสี่ยงแล้ว
คนสิ
แม่ เรียนลัด
โอ
แนวห้นูว่าโตนลงมาวันนี้นั่นเด้อคน
ย โอ้ยบุญเหยียดข้านเสือญี่ปุ่นมาแม่
มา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 หาน้องเร็ว
โอ้ยสุดรอพอไหม
หาน้องเร็ว
สุดรอพอคือวิลีญี่ปุ่นลูก
มาออกมา
นี่สังเกตการณ์นั่นสังเกตการณ์มูอยู่นั่น
ออกมาออกมา
โอ้ยสุดรอไหม
เอามือเสียแผลปวดออกไปสิเราได้ไปรุ่น เพราะมันบ่สกปรกเนาะ
กดออกป้อนเปลี่ยน ก็
ย่ำนั่นก็เอาอันการเผามากวดอีก
แม่นกันไปรุ่นทางตัดออกจากเถียงหน้า ถือว่าหนูคือสิบ่ถึงดอกเลี้ยวเบิ่งนี่ อ้อมๆมาทางพี่
มันอาจสิเต้นขึ้นบ่ได้บัดนี้เนาะ
ทางนี้มันสายไฟ
อันย่ำนั่นงานนั่น
ห่างกันหลายอยู่ดอกนี่ห่างจากสายไฟหลายอยู่ จังตามเบิ่งหลอกนี่ สายไฟนี่ คือว่ามันสิโดดบ่ถึงดอกมันก็ห่างกันหลายอยู่เป็น50-60 เซนพุ่นล่ะ
มันร้อนปานใดดอกยามนั้นจังเอาอัน
ไม่ค่อยกันผ้าออกมา
แม่นค่อยกันข้าวอันนี้มือเสียมันห่าง ได้ส่ำนี้ล่ะเฒ่า
ไปเถาไปหาในอยู่ในกิน แค่ข้าวเถอะห้อง
ไปนั่งกินน่ะทอดไข่ติเหรอ
ทดลองกระทะไหม
ติ
ที่เพิ่นส่งมาให้ลองเบิ่งกันไป
อ๋อคือว่าทอดบ่ได้ใส่น้ำมันหวังสิเด้
ข่อยก็ว่าอยู่มันแม่นอยู่บ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เนาะข่อยงง เพิ่นว่าอั่น กระทะบ่ต้องใส่น้ำมันข่อยเงือดเงือดหลาย
โอ้คัก
<laughs> ว่าสิทอดจังได
ไป
จังได๋สิทอดสุกข้างแล้วเด้ ข้างเตาเหนียวเลย
เอาไข่มาเถอะ
คันข่อยสิดังฟืนข่อยก็ย้านมันเบิ่ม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 ขึ้นแหม
เลยสิใส่เตาแก๊ส
แม่นลองเบิ่ง เอา
เอาไข่เด้
ไข่เดี๋ยวสิเอามาเปิดแก๊สกัน ของพ่อใหญ่รุ่นเฮ็ดจังไดล่ะ
เอาละลองเบิ่ง เดี๋ยวกระทะมันห่อนก็มีตัว
อันเนี้ยกระทะร้อนๆแล้วก็ตีไข่ลงเลยติ
ตอนตัวกันบ่เจ้าเพิ่น
ข่อยก็ทำมาเงิดแต่พ่อใหญ่รุ่น
เงินยังล่ะเถอะ
ว่าบ่เอาน้ำมันใส่ทอดไข่ได้แหม
ลองเบิ่งมันสิฮู้ละบัดนี้ละ
แม่นบ่ให้มันเดือดๆนี่ติ
อ๋อเจ้าสิตีลงเลยแบบไข่ดาวเลยติ
แม่น
มันห่อนไปมือค้ำมือน่ะเถอะ
เดี๋ยวได้ตีใส่ถ้วยก่อนก็ได้เนาะ
ตีใส่ถ้วยกันก็เดียว ห่อนแล้วห่อนแล้วเออลองมือนะ
เท่ติพ่อใหญ่รุ่น แม่นบ่พ่อใหญ่รุ่น
แม่นมันใหม่ก็อีหลีก็เอาออกตัว
เอากล้องเจ้านี้เด้อ กล้องจะออก <laughs> ไปสู่ย่าน
โอ้ยย่านยังพริกๆนี่ไหม
จัก โอ้อาจเพิ่นสิให้ใส่หม้องกลางๆแหม
เออเจ้า
เนาะ
ยกดำมันมาใส่ที่ล่ะ
ของเฮาคือมาใส่
บ่ยกอันนั้นแหมยกดำมัน
ยก เนี่ยให้มันไหลไปจังซี้
เอ อ
เอา
นั่นล่ะ ลองมึงนะมันติดกระดาษเอามันบ่ติดหลีตัวละ
เอาไปรุ่น
บ่จะพอจะเดี่ยงจากนี้มันบ่ติดเลย นั่นก็เจ้าเฮ็ดเบิ่ง โอ้ยมันแม่นอยู่บ่
เดี๋ยวเด้อ เนาะข่อยก็ว่าบ่แม่นดอกวัยรุ่น
แม่นอยู่นั่นน่ะเห็นบ่
ข่อยได้ยินแม่น้องไผว่าทอดไข่บ่ต้องใส่อันน้ำมัน
น้ำมัน
มันเป็นจังไดจังสิ
เจ้าบ่ตีไข่มันแตกเลยเถอะ บ่ต้องไปเฮ็ดไข่ดาวดอก
เอาก็ทอดไข่ดาวเนาะ
บ่ดาวดอกเอาโลด
บ่ดาวว่าแต่ดาวบ่ดาวว่าแต่มันสุกให้ข่อย
มันสุก มันสิแม่นบ่ว่าติ
นั่นล่ะข่อยก็งงว่ากระทะบ่ต้องใส่อัน
น้ำมันว่าติ
แม่น
มันจัดหมดเลยติแม่นตู้
ก็คือสิอันนั้นแท้ ก็ที่คือสิดีแท้ท่านบ่ใส่น้ำมัน
ให้แม่ตู้ลองมันกันเด้อ
เอาไปรุ่น ว่ามันสิได้คือเป็นวายดีติ
ได้ตัวของดีเนาะ
เนาะ
สิบ่เป็นพันขึ้นบน
สิบ่พันกลัวติ
เอาพับลงมีตู้
เดี๋ยวให้มันแห้ง
มันสิติดกระทะบ่ลองเบิ่ง
ว่ามันแม่น้องไผว่าทอดอันไข่บ่ต้องใส่น้ำมันว่าจั่งซี้
บ่เพิ่นก็สิพอเลย
บอกข่อยก็บ่เคยเนาะ ว่ากระทะอีหยังจั่งซี้อัน ทอดไข่บ่ได้ใส่น้ำมันสิสุก
เอาไข่เลี้ยงไปเนาะมันสิติดกระทะบ่
มันบ่ติดในไฟรุ่น นั่น
คืออยู่เนาะ
คือสิแม่นคือเขาว่าอีหลีแม่น้องไผว่า
แต่ธรรมดาด้วยแล้วจัดต้นนี่
ไว้ใหม่หมดแล้วปานนี้
เอาอย่างไรก็มากินข้าวนำวัยรุ่นเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบอลโอ้ยกินแต่วัยรุ่นกินของใครก็ไม่กินของดีเอาเลยขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแหละครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งหาหนูภาคกาแฟสามทหารเสียหาหนูบ่ได้ภาค จะได้กับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณสำหรับอันคุณจุมพลที่
กระทะคุณจุมพลบัวนาคเนาะ
แม่นเอากระทะมาให้เอาแม่นอีหลีตัวสุกอยู่ไผรุ่น
ห้วยสุกแล้วเนาะฮ้อนปานนั้น
มันเป็นน้ำหยังหนอมันคือสุกนี่